ฝนเอ้ยฝนมาตกอย่างยามนี้พี่น้องตกร้านลูกค้าของบ่าวเอกอีกแล้ว บรรยากาศอยู่ร้านครับตกลัดยามมื้อเช้าบ่เนี่ยนี่พี่น้อง ก็บ่เช้าแล้วครับ 11 โมง พายุเข้าแน่นอนครับผม ฝนตก มื้อนี้อบไก่ไว้พี่น้อง บ่าวเอกมาอบไก่ อบไก่ใส่โอ่ง อบไก่อบข้อหมูครับผม อบไก่อบคอหมูวันนี้กับบรรยากาศ ฝนตกพี่น้อง ตกเบิดมื้อแน่นอน ผมว่าแนวนี้นะครับ เห็นบ่ เย็น อากาศเย็นพี่น้อง เย็นสบาย จั่งใดตกแน่นอนครับผม ทางลาดพร้าวครับผม ตกแล้วครับผม เมื่อคืนนี้ก็ตกแบบนี้แหละครับ ตกแบบบ่แฮง แต่ว่าตกทั้งคืน เกือบทั้งคืนนะครับ บรรยากาศเย็นสบายครับผม บรรยากาศมาให้เบิ่ง นี่ครับ อยู่หน้าร้านครับ อยู่ลาดพร้าว ตรงข้ามซอย 1 เลยครับผม หม่องร้านบ่าวเอกอยู่นะครับเนาะ กับบรรยากาศ เบิ่งรถไปนำกันครับผม โอ้ เพิ่นคือแล่นไวทุกคน นี่แหละครับ เข้ามาเปิดร้านก็ ถ้าฝนตกแนวนี้ก็ ลูกค้าก็สิมายากแน่ครับผม เพราะว่าเพิ่นตกร้านลูกค้าเนาะครับเนาะ ลูกค้าก็เพื่อสิออกมาจากบ้าน ลางเทื่อเพิ่นก็สั่งทาง คุมื้อนี้สะดวกสบายเนาะครับเนาะ สั่งทางโทรศัพท์ มีผู้มารับให้นะครับเนาะ แต่ว่าบางคน ผู้เพิ่นนั่นอยากมานั่งกินนำร้านก็สิได้วิวจักหน่อยครับ สิประมาณนี้ครับผม มื้อนี้อากาศเย็นเด้อ อากาศเย็นสดชื่นครับผม ฝนตก อาจสิตกทั้งเบิดมื้อเนาะครับเนาะ อันนี้หม่องส้มตำ นี่ หม่องมาเตรียมไว้ พวกที่มีตำไทย ตำปูปลาร้าครับผม ที่มีสองแบบ พวกเข้ากัน นี่แหละครับ ร้านบ่ใหญ่ ร้านน้อยๆ ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ เย็นสดชื่นครับผม มื้อนี้อบไก่หลายครับ เต็มโอ่งเลย ทั้งไก่ ทั้งปลาดุก ทั้งคอหมูนำครับผม อบก็สิประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งครับผม ก็สิประมาณนี้ครับ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งครับผม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้ บ่าวเอกฝั่งโขงครับ